สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้โห วันนี้เสี่ยเบียร์พามารับจ็อบนะคะ พาเจ้า 12 ล้อเดก้าของเรามา งานแรกเลยนะคะ โอ้โห หางสวยมาก ก็เสี่ยโดมนะคะซื้อ พงศกร โอ้โห หางอู่แม็ก มันเป็นหางสภาพเก่าเก่าเก็บเนาะ ปี 65 ค่ะ โอ้โห เหมือนเขาซื้อมาย้ายรถตัวเองได้ประมาณ 5 เที่ยวอะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยว่าซื้อหางมือสองจะซื้อได้สภาพสวยขนาดนี้นะคะ
ใช้ได้หมดเลยอ่ะ หางเก่าใช้ได้
ใช้ได้หมดเลยใช่ไหมระบบ โอ้โห เหมือนขอได้เลยทุกคน สวยจริงๆนะ ราคาก็ไม่แรงด้วย โอ้หางสภาพนี้เนาะ ไม่น่าเชื่อว่าจะหาเจอ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของเขาจะขายนะ เนี่ย เห็นไหม ระบบอะไรก็ใช้ได้ ยางก็พอใช้ได้ เห็นเขาบอกว่าเจ้าของเดิมเขาซื้อมาย้ายรถแมคโครตัวเอง 4-5 เที่ยวเองนะคะ สวยเนาะ มันเข้ากันเลยอะ <laughs> แต่มันไม่ใช่ของเรานะคะ เข้ามันกระสมแต่ของเก่าอ่ะล่ะพี่น้อง คุณน่ะ สียังไม่ถลอกเลยอ่ะทุกคน ดูกันใหม่ค่ะ เมื่อกี้คลิปตัดไปนะคะ เพราะว่าป้าเราโทรมาค่ะทุกคน ป้าเราโทรมาถามว่าเขาไม่ขายหางต่อหรอ <laughs> ป้าเราอยากได้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปลง ที่ประโคนชัยนะคะ มันเหมาะกันเลยเนี่ย รถคันนี้กับหางเนี้ย FC ว่าไง เนาะมันเหมาะมากเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เราจะย้ายไปลงหน้างาน ลองวิ่งดูว่าหางนี้มันจะ หนักไหมนะ เดี๋ยวลองไปดูตอน ออกตัวนะคะ ไปเลยไหม โอเค มาค่ะ ขึ้นรถแล้ว หนักไหมหาง
ก็หนัก
หนักอยู่ใช่ไหม เป็นไงได้ลากหางใหม่เลย เขาไม่ขายใช่ไหมเขาเอาไว้ใช้ใช่ไหม
ใช่
วิ่งดีมากเลยทั้งรถทั้งหางเลย เป็นไงผ่านไหมรถ
ผ่าน
ผ่านใช่ไหม ขายไหม
สวย
ขายไหมรถอะ
ขาย
หางก็สวยเนาะ เบรกดี เบรกอยู่ไหมหางอะ
ดูเลย
วิ่งเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
วิ่งเท่าไหร่
60
60
เรียบร้อยครับ นี่ ส่งถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อย แม่งหางอย่างสวยครับพี่น้อง ฝืดไหมฝืดไหม ฝืดไหม ดึงออกดึงออก ดึงออก เออ เอามันมีสองล็อก ล็อกช้าล็อกเร็ว แม่งอูแม็กนะครับอูแม็ก ใช้งานไม่ถึง10เที่ยวนะครับ FC ดูดิ สีไอ้ตรงที่วางกับพื้นยังไม่ถลอกเลย ภาษีเต็มนะครับไม่ปี65นะครับ เสียโดมจัดมาใหม่ครับ 200,000 ไม่รู้ว่าจริงไหมนะครับ หางสวยจัดครับ ดูดิอูแม็กปี65แม่งก็เก็บสีได้เนียนมากเลย เก็บสีได้เนียนมากเลย
ผมเห็นแล้วว่าทำไมถึงเอาขาย
ทำไม
สีพวกนั้นถลอกนิดเดียว
อ๋อสีมันถลอก
ถลอกตรงนี้
เขาเลยขายใช่ไหม
ใช่เลยขายเช็คแล้ว
ยอม เฮ้ย วางไว้นั่นแหละพี่ เอาห้อยไว้นั่นแหละมันไม่ตกหรอก นั่นแหละ เรียบร้อย เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราเอาข้าวก่อนนะ
ขายไหมนี่
ขาย
ขายเท่าไหร่
780,000
780,000ที่เราโทรถาม <laughs> ยอมสวยมากครับไม่มีที่ตินะ FC นะยางเต็มทุกเส้นนะครับ ดอกเต็มเปี้ยเลยดูดิ จงลงจงล่าง เฮ้ยทำไมมันตอนนี้มันทำมาอย่างงี้บ่
นี่แหละ
งี้บ่ ดูดิ หางยังไม่ได้ใช้งานเลย สวยมาก10 น็อต10 น็อตรูตรง
ลมรั่วไหมรั่วนิดหน่อย
รั่วนิดหน่อยจอดนาน ขันตะไคร้เข้านิดหนึ่ง โคตรหนาเลย แต่เขาโป๊ได้เนียนมากเลยเนาะ จะดมดูดิ สวยมากเลย
มันสีถลอกตรงนั้นไงเขาเลยพ่นน่ะเลยขายถามแล้วสีถลอก
นั่นไง สวยมากครับหาไม่มีแล้วครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ฟลุกไปฟลุกได้มานะเสียโดมบอกจัดมา ไม่แพงครับก็ ใครสนใจอยากซื้ออยากขายนะครับอยากเช่าอยาก ปรึกษาก็โทรได้ครับ 0884746382 ครับติดต่อได้25 ชั่วโมง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับงานแรกของเจ้า12ล้อของเรานะครับคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ